ตอนนี้เข้ามาที่ตลาดบันทะเปื่อยนะจะฟังกัมพูชาอันนี้แม่ค้านี่เขาเจ้ามาแต่บ้านเฮ่าคนได้ปลาได้กับม้าตายอยู่ฝั่งกัมพูชีตอนนี้เงินของกัมพูชานั้นแสนกีบต่อหกแสนกีบบ้านเห่าแต่ว่าการเว้ากันจ่าของเขาเจ้านี่ใช้ภาษาลาว เป็นส่วนหลายเพราะว่าฟังกันนะแต่แถวบ้านทา่าเปิดฟังนี้ก็คือไซภาษาลาวเลยป่านี้ถือว่ามีทุกแวเลยแล้วพอ่อมุกกรติก็เป็นออของเนาะเขาจะก็มาขายปูขายปลาขายทุกอยา่างอ่อนนะ คือว่าป่านี่คึกคักเลยนะ,ะเจ้าซอป่านี่นนอ๋อเขาจะูดอาเต้มองอมแล้วมันเป็นบานนั่นเกมันออกวันนี้โลดทะาไดป่านโลดหนึ 25, ่งสิบเนาะอ๋อโลดหนึ่งสิบหาพันทุกคนสิบห้บาทเฮา được bà khưng nhanh ngâm ngâm lô cao ship bà khưng bà nhanh nhanh cái lô là xén bà nó được khuất lõi đấy ผู้มาซื้อเนี่ยมันอันน่ะพี่น้องกัมพูชียมาซื้อนะอันพ่อค้าในคนบ้านเฮาเนี่ยมันพ่อค้าในกันเลยเนี่มาขายก็มาขายมาขายข้าวปุ่มชัยมีอะมาขายคู่มือบ่เอออ๋อเด็กดูฝั่งคุ้งแหล่นกเจ้าป่าไอ้คนได้เนี่ยขายดีเลยทุกคนเลยนี่

เป็นตลาดน้อยๆนะซอยๆแล้วเขาก็เลิกเดี๋ยเขาก็เก็บเก็บปุ๊บแล้วก็ไปตลาดอันบ้านเมืองแสนฝั่งบ้านนะพุ๊บเด็กอันน่ะแม่ค้าบางคนนี่ก็ับบล็อตาลาเขาได้บางคนก็บบล็อตปลาเขาไม่ได้หลายบางคนกัน แต่ว่าการใช้จ่ายของเขาเนี่ยคือได้ทั้งส่งสกุลเงินนะโอ้สกุลนีนมีแต่ปลาแต่ส่อน คือคักขนาดเลยนะมาขายนะกูชิมาขายพี่เด็กก็มาขายเออเอาผักอันนี้ผักยังนี่นะผักอันนี้ผักยังนี่โอ้ผักหวานบ้านอันนี้เท่าไหร่นี่นะผ้าพันผ้ามันกีบอ๋อ เพิ่นใช้เงินบ้านเฮาเนาะนนี่่่อฉัก็ใช้ยูเออเจ้าเจ้าอยู่กัมพูชาเนาะอ๋ออ๋อเดใช้ได้สองสกุลเงินนะเงินกัมพูชาและเงินเงินจีบเดงบ้านก็ได้เนาะดอลลาร์ก็ได้นี่เออเดฮะ ทุกคนเนี่ยนี่คือตลาดฟั่งกัมพูชาทุกคนเฮนเบิ่งนิดน้อยทุกคน